Good morning ฉันมาทำอะไรที่นี่คะ เขาอุ้มฉันจากโรงแรมขึ้นรถตู้แล้วก็ มาที่นี่มาถึงแล้วที่ดูสิร้านรวงยังไม่เปิดเลยอะ่ะเขาบอกว่าพี่บอยต้องมานะไม่มาไม่ได้มาแม่ฮ่องสอนต้องมาที่นี่ ที่นี่คือที่ไหนนี่คือตำบลปางหมู และ เรากำลังจะ เดินไปวัด ภูสมะนะคะเดินผ่านสะพานไม้ไผ่จิ๊ดๆๆๆนี้ไปเขาเรียกว่าสะพานซูตองเป้ หนาวไหมเหรอ10อะ10นิดๆอะ อย่าดูถูกประเทศไทยว่าไม่หนาวนะคะนี่ขนาดจะสิ้นเดือน กุมภาพันธ์แล้ว ยังยายเยือกยายยากอยู่เนี่ยค่ะถ้าใครมาที่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนเนี่ยก็ ไม่ไกลนะคะก็ออกมาเนี่ย แล้วก็กลางวันน่าจะมีคนมาเที่ยวกันเยอะเขาก็จะมีร้านรวงแต่ขณะนี้เนี่ยเวลา6 โมงเองนะคะแอลกับไข่แอลเจ้า เข้ากับบ่ค่อยดีเจ้า แต่เราก็จะต้องสู้เนาะ เพราะว่าเขาคือกระเทยคูโบต้า เราต้องสู้ค่ะ โอ้มันมีลำธารตัวเจ้า สะพานไม้ไผ่ซูตองเป้นะคะดีนะพกผ้ามาผืนหนึ่ง กระเทยก็ต้องมีผ้าไงใช่ไหมเราเป็นกระเทยเรามีผ้าผ้าก็จะช่วยทำให้เราแบบว่า อบอุ่นนิดนึง เฮ้ย เธอต้องเข้าใจ เขาต้องใช้คำนี้เราต้องพูดแบบนี้ว่า กระเทยคือผู้ขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ผ้าไทยอย่างแท้จริง เธอดูสิพระอาทิตย์มันแบบว่าพุ่งขึ้นมาหลังภูเขานั้น ก็คือดีงามมากเลยอะค่ะ คือนอกเหนือจากความสวยเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ต้องพูดก็คืออากาศมันดีเนาะ มาเที่ยวกันได้นะคะแม่ฮ่องสอนเนี่ยสบายๆเลยอะพี่บอยว่า โหยมันเป็น ความรื่นรมของชีวิตมากนะคะที่แบบ ตัดสินใจตื่นตี 5:30แล้วก็ งัดตัวเองลุกจากเตียงเพื่อที่จะมาขึ้นรถตู้แล้วก็มาที่นี่เนาะ ดูในรูป ซูตองเป้ก็คือสวยแต่พอมาถึงตรงนี้ตั้งแต่ โพเพพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นจนถึงตอนนี้ แสงค่อยๆสว่างขึ้นมันสวยมากอยากให้ทุกคนมายืนตรงที่พี่บอยยืนจังเลยมันคือความแบบ มันคุ้มค่ามากนะคะที่เรามา โอ้นี่เธอดูสิ หมอกนี่หมอกนะไม่ใช่ควันไฟนะคะหมอก เนี่ยค่ะเหมยเจ้าเหมยมันก็อยู่ที่ยอดหญ้าเนี่ยนะเจ้าแล้วก็งามขนาดตัวพอแล้วนะ แสงที่มันอยู่ที่ ดอยฮะนะ โอ้สลับกันนะเจ้าหันกอหันกอ อันนี้มองด้วยกล้องมันจะบางงามนะเจ้าถ้ามองด้วยตาประเดี๋ยวนี้งามขนาดเจ้า โอ้ยคือมองด้วยตานี่มัน the best มากอะเธอ โอ้ยแต่จะบอกว่าสวยแต่การอย่างเงี้ยมันสวยมากสวยแต่การ ขออนุญาตพูดแบบนี้นะคะขอบคุณชาวอบต.ปางหมูขอบคุณชาวแม่ฮ่องสอนที่ เก็บสิ่งเหล่านี้เอาไว้ที่นี่แล้วก็ทำให้ เราได้มามีความสุขเนาะ นักท่องเที่ยวเวลามาแล้วเราได้เห็นอะไรแบบนี้เราว่า เป็นบุญที่คนพื้นที่เขาอนุรักษ์ ที่คนพื้นที่เขาเก็บของดีเอาไว้ให้เราเนาะ อันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็ เขาเมื่อกี้เขาก็ตั้งว่าแบบบริจาคเพื่อที่จะซ่อมสะพานบริจาคเพื่อจะทำลานจอดรถอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะไปบริจาคกันแต่พี่บอยก็ เป็นคนคนหนึ่งที่มาแล้วก็ขอบคุณนะขอบคุณ ในความดีงาม ที่ทำให้นักท่องเที่ยวอย่างเรามาแล้วมันรื่นรมจริงๆนะคะขอบคุณชาวแม่ฮ่องสอนเนาะอาจจะกว้างไปขอบคุณชาวปางหมูเนี่ย พี่บอยเคยมาปางหมูเมื่อ 20 ปีที่แล้วพี่บอยมาที่นี่เนี่ยมาทำไม่ทำอะไร มาทำโอท็อป5ดาว ของปางหมูของแม่ฮ่องสอนตอนนั้นเนี่ยทำ เขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์น้ำมันงาจาก ออร์แกนิกจากคนแล้วก็สัตว์เขาใช้ควายนะในการที่จะ ภาษาเหนือเป็นห้องหีดเนาะ เขาก็จะ บดเอาน้ำมันงาออกมาจากเม็ดงาโดยใช้ควายนะคะก็ใช้แรงงานสัตว์ ก็เป็นออร์แกนิกเนี่ยก็จะเป็นความแบบดีงามของแม่ฮ่องสอนทุกครั้งที่เรามาแม่ฮ่องสอนเนี่ยเราจะรู้สึกแบบ ภูเขาเมารถอ้วกสองถุงไม่ถึง แต่ในการที่เราแลก มันคุ้มค่านะพี่บอยว่ามันคุ้มค่ากับสิ่งที่พี่บอยสัมผัสเนาะมาแล้วทุกครั้งเราจะได้เห็นรอยยิ้มแล้วอย่างแม่ค้าไม่ขายเมื่อคืนที่ ตลาด จองคำเมื่อคืนน่ะเธอโอ้โห แม่ค้าเขามีความสุขมากเวลาเราแบบเรามาแล้วเราคุยกับเขาเนาะแล้วเราเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ย เศรษฐกิจแม่ฮ่องสอนเนี่ยเอาจริงๆถ้าไม่ได้ ทำการเกษตรเนาะ ก็น่าจะเป็นท่องเที่ยวไหมเพราะฉะนั้นก็อยากให้คนไทยนะคะแวะมากันพี่บอยบอกได้เลยว่า เป็นจังหวัดที่มาแล้วคนไม่เยอะแล้วมันอันซีนจริงๆอยากให้มาเนาะเนี่ย พอแสงเริ่มเยอะ อยากให้เห็นหมอกเธอหมอกมันสวยจริงๆอ่ะ เนี่ยพอสว่างแล้วหมอกก็จะเห็นหมอกเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะ พืชข้างล่างที่เห็นเนี่ยนะคะน่าจะเป็นถั่วก็เป็นพืชเศรษฐกิจของเขาเหมือนกันนะคะก็เนี่ยเขาก็เอาตรงนี้แหละไปแปรรูปให้นักท่องเที่ยวขายจะเป็นถั่วเป็นนู่นเป็นนี่ต่างๆนี่เขาพัฒนาปรับปรุงพื้นแล้วนะเมื่อก่อนมันจะไม่ได้สวยขนาดนี้แล้วก็ไม่ได้แข็งแรงขนาดนี้เนาะ ตอนนี้ก็แข็งแรงขึ้น สวยมาก เป็นคนชอบแบบ ชอบน้ำเนาะเห็นอะไรที่เป็นน้ำอย่างเงี้ยแล้วก็จะแบบ รู้สึกชิลอะรู้สึกว่ามันแบบเพลิน อุ้ย เอามือไปโดนเย็นมาก น้ำใสจริงๆเธอ มัน เวลาเรามาที่นี่นะความรู้สึก เหมือนเราไปญี่ปุ่นนึกออกปะคือแบบเรามีความรู้สึกว่า คนในพื้นที่เขาอนุรักษ์เขารักษาเนาะแล้วก็เขาอยู่กับธรรมชาติอย่างดีเพราะฉะนั้นมันก็ เรามาเนี่ยความรู้สึกนะอันนี้ชื่นชมจริงๆคือแบบประทับใจอ่ะ เดี๋ยวเรารอหลวงพ่อตรงนี้นะคะมาแล้ว นี่น่ารักมากลูกศิษย์วัดสี่เท้า
อภิวาทนาสีลิส นิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรม วัฏฐานติอายุวันโนสุขัง พาลัง
ได้ใส่บาตรเณรน้อย5 รูป5ไหม5 6 6 รูป มีเงิน600พอดีเลยแบงค์ร้อยอ้าว7ไม่ทันละ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปใส่บาตรตรงนู้นต่อ นักท่องเที่ยวเนี่ยมาที่นี่ เยอะในช่วงสักก่อนโควิดแล้วดังมากจนสะพานมันพังนะอันนี้เขา เสริมเหล็กทำให้มันโครงสร้างมันแข็งแรงขึ้นแต่ว่าถ่ายรูปออกมาก็ยังดูมีความเป็นแบบ ไม้ไผ่มีความเป็นธรรมชาติอยู่แต่ว่าโครงสร้างที่บอยแอบมองเนี่ยเขาก็เสริมเหล็กแล้วเพื่อให้มันแข็งแรงเนาะไม่งั้นมันก็จะอันตรายกับนักท่องเที่ยวเพราะว่า บางช่วงที่มากันเยอะๆเนี่ยน้ำหนักอาจจะเยอะแล้วก็ เดินกันมากๆหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะไม่ปลอดภัยนะคะ สวยจริงๆไม่จะบอกยังไงมันสวยมาก คืออากาศดีตอนนี้น่าจะ10 กว่าองศาแล้วก็เนี่ยหมอกเนาะ บนยอดไม้ บนภูเขามันสลับกัน ตัดกับแสงสวยมากเลยค่ะ